วัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ตรงโซนของบริเวณหัวลำโพงนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวงานลอยกระทง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งเขาจัดงานอยู่ที่นี่กันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันนะครับ เขาจะมีเป็นชื่องานว่าสายน้ำแสงจันทร์สีสันแสงไฟนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ประดับไฟ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็จะเป็นการลอยกระทงกัน เดี๋ยวเราจะมาชมภาพบรรยากาศข้างบนกันก่อนนะครับ เขาก็จะมีจัดไฟแสงสีเสียงจัดเต็มเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวก็จะพาไปชมบรรยากาศบริเวณงานนะครับ ตรงนี้เขาจะมีเป็นแผนผังให้เราชมนะครับ บรรยากาศสวยงามทีเดียว เขาก็จะมีทำเป็นกระทงที่ประดับด้วยแสงไฟนะครับ จุดนี้ ก็มีคนมาเที่ยวงานกันนะครับวันนี้ วันที่ผมมาก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็เลยยังไม่มีการลอยกระทงกัน แต่ก็มีคนมาเดินเที่ยวกันเยอะแยะแล้วล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆภายในงานนะครับ ตรงจุดข้างหน้าที่เราเห็นนี้ก็จะเป็นเวทีการแสดงนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีจัดการแสดงกันนะครับ ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกแสงสีเสียงประดับนะครับ บริเวณจุดตรงนี้ก็จะมี การสาธิตทำกระทงนะครับ
ก็แค่เราไปหาต้นกล้วยมาแล้วก็แกะกาบปักหัวปักท้าย เอาธูปปัก จบ จ้า
ตรงนี้เขาก็จะมีกระทงแบบต่างๆมาให้เราชมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระทงสายนะครับ แล้วก็มีโชว์การทำกระทงสวยๆด้วยนะครับ จุดตรงนี้ เป็นงานที่ละเอียดนะครับ มีความสวยงามทีเดียว อันนี้ทำจากใบตาลนะครับ อันนี้จะเป็นกระทงใบลาน ก็จะมีสาธิตการทำกระทงต่างๆนะครับ เป็นงานประดิษฐ์ที่สวยงามทีเดียว เขาก็จะมีจัดโชว์ตลอดริมคลองผดุงตรงนี้เลยนะครับ คนค่อนข้างเยอะทีเดียว ส่วนบริเวณจุดนี้ก็จะมีการทำสาธิตขนมไทยต่างๆนะครับ อันนี้ก็สาธิตการทำกระทงทองนะครับ อันนี้ก็สาธิตการทำขนมผกากองนะครับ อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยสวยมากเลย
ก็นี่ไงมองหาแหนบ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าภายในงานนะครับ ก็มีของกินมากมายเลยนะครับ จุดตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นลูกชุบนะครับ มีข้าวมัสมั่นด้วย ก็จะมีจำหน่ายอาหารกันเยอะแยะเลยนะครับ ตรงบริเวณตรงริมคลองผดุงกรุงเกษมตรงจุดนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในงานลอยกระทงที่คลองผดุงกรุงเกษมหัวลำโพงนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ